สวัสดีครับ วันนี้ เมื่อวันศุกร์ 2-3 วันเมื่อกี้นะครับ ไปฉีดไอ้วัคซีนของแอสตรา ก็อาการก็เหมือนจะเป็นไข้นะครับ มันเป็นไข้เราก็ต้องกินยาพารานะครับ กันไว้นะครับ ก็จะปวดไหล่นะครับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ ก็ประมาณคืนหนึ่งนะครับ คืนที่สองก็ดีขึ้นนะครับ ก็กินยาพาราเรื่อยๆครับ เช้าเที่ยงเย็นนะครับ อาการก็จะดีขึ้นครับ วันที่สามก็ยังปวดไหล่ฝั่งที่ฉีดยาอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ก็ดีขึ้นแล้วร่างกายนะครับ เป็นปกติแต่เหลือแต่เจ็บไหล่นิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับวัคซีนตัวนี้นะครับ แอสตราเซเนกาครับ ใครที่ยังไม่ฉีดก็สนับสนุนให้ฉีดป้องกันไว้นะครับ เพื่อจะเป็นภูมิต้านทานนะครับ ให้กับเราเองนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ